อันนี้จะเป็นสปาเกตตี้ผัด ขี้เมาไส้กรอกกับเบคอนนะจ๊ะ เพราะธรรมดาโลกไม่จำกบก็ต้องเยอะนิดนึง เริ่มต้นเนี่ยกบเอาไส้กรอกที่ซื้อมาจาก เซเว่นน่ะเนาะ1ชิ้นนะ ตัดหก แล้วก็เอาเส้นสปาเกตตี้เสียบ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 ลงไป1ชิ้นประมาณ 7-8 เส้นนะคะ เสียบไปเสร็จแล้ว ก็เอาไปต้มนะ อันนี้ต้มแบบ al dente ไม่ได้นะ ต้องต้มแบบสุกเลยนะคะ พอสุกเสร็จขึ้นมาพักไว้ นะ เสด็จน้ำพักไว้แล้วเราก็จะทำการเจียวเจ้า กะเพรากรอบทอดให้หอมนะคะ เบคอนกบหั่นใหญ่นิดนึงนะ กว้างประมาณ1นิ้ว นะคะ แล้วก็ทอดแต่ทอดแค่ประมาณ 80% คือยังให้เป็นสีขาวนิดๆนะ เพราะเบคอนมันจะหอมมากๆตอนที่เรา ทำการทอดแล้วนะคะ แต่ถ้าจะบิดไปให้มันแบบเป็นเบคอนบิดกรอบเลย มันก็ ดูจะเยอะไป เสร็จแล้วเราก็มาทำซอสกะเพรากัน ซอสกะเพราก็ เริ่มต้นจากการเอาน้ำมันที่เราทอด กะเพรากรอบนะ ลงไป ผัดพริกกระเทียมให้หอม พอหอมเสร็จแล้วเติมน้ำลงไป ใส่ ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว น้ำปลา นะคะ น้ำตาล คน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 ให้น้ำตาลละลาย ชิมรสให้ จัดนิดนึง พอเริ่มคนได้ที่ปุ๊บ เอาเส้นที่เราลวกไว้เนี่ยใส่ลงไปนะ ใช้การเคล้า นะคะ ช้อนแต่ข้างล่างไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแตก อันนี้จะเห็นได้ว่าของกบไม่แตกนะ ยังเป็นชิ้นยังเป็นตัวมนุษย์ต่างดาวเอเลี่ยนอยู่ เพราะฉะนั้นแล้วเขาเสร็จแล้วน้ำมันจะค่อยๆหายไปตัวเส้นจะดูดน้ำซอสกะเพราของเราเข้าไป นะ พอเริ่มแห้งปุ๊บ ปิดไฟ ใส่ใบกะเพราใส่เบคอนที่เราทอดไว้ นะคะ อันนั้นก็ถือว่าเสร็จแล้วเราก็เอามาโรยหน้าด้วยกะเพรากรอบ ทีนี้เนื่องด้วยเส้นเราใหญ่เบิ่มเทิมมันก็ยาวเบิ่มเทิม <laughs> เบิ่มเทิมนะ โอเค เส้นสุกอมด้วยน้ำซอสกะเพรา รสชาติเผ็ดร้อนนะคะ หอมไส้กรอกหอมเบคอน รับรอง ใจกลางเส้นที่อยู่ตรงไส้กรอกสุกแน่นอน อร่อยนะ ลองทำดู